สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกกนะคะ
สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวพ่อหมอนะครับอาจารย์นิกรน้อยนะครับเสียงสวรรค์ นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวท่านก็จะเข้ามานะครับผมขอเวลานอกสักครู่ นะครับแล้วก็ในค่ำคืนนี้ผมประชาสัมพันธ์ต่อหน่อยก็แล้วกันนะครับ ใครอยู่วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีสบู่แจกนะครับป้าแตนแจ้งมาแล้วว่าจะมีสบู่แจก300ก้อน นะครับแต่ว่าจะแจกแค่คนละ ก้อนหรือสองก้อนนะครับผมไม่ได้แจกเยอะนะครับแจกให้ลองใช้ดู นะครับ สบู่
แม่นอยู่ โอ้ มาจากเวลา
นะครับ สบู่เป็น ของลุงพลป้าแตนนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้นำมาแจกกับคนที่มาร่วมบุญในงานนี้ นะครับเราได้สั่งพิธีเอาไปไหนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแจกสบู่ไปใช้กัน ผมขออนุญาตเสียบนะครับ เสียบตรงนี้ให้กับท่านพ่อหมอนะครับท่านนิกรน้อยเสียงสวรรค์นะครับ
ขออนุญาตจับไมค์ เสียงด้านนอกเสียงด้านนอกดังจังใดบ่รู้ตู้มอนิเตอร์ตัวข้างใน รบกวนอาจารย์เครื่องไฟ เสียงแหลมพอดีเสียงกลางพอดี เสียงเบส เสียงเบสนี่ลดลงครึ่งขีดนะพ่อเด้อ เพราะว่าเสียงหมอพราหมณ์ บ่ไหวแล้ว เพราะว่าใส่เสียงมาตลอด ใส่เสียงให้พ่อ ขอบคุณน้ำบักนาว น้ำแม่ครัวขอบคุณ ทุกอย่าง ขับรถวันนี้ขออนุญาตต้องแก้ตัว นิดนึงปกติหมอพราหมณ์สิใส่รถตู้ ขึ้นรถก็ต้องได้พักได้นอน แต่วันนี้ใช้รถเก๋งแล้วก็ขับมาเอง400กิโล ไปว่าหันบ่แม่นไปหยังดอกไปโค้งแอว เพราะว่าหลังกับเอวอักเสบ ต้องขออภัยใช้เวลานอกนิดนึง คุณพ่อคุณแม่วันนี้นิกรน้อยเสียงสวรรค์ ได้มาทำหน้าที่เป็นหมอพราหมณ์บายศรีสู่ขวัญเจ้านาค ปกติแล้วก็ ทำพิธีแบบประเพณีอีสาน แต่ว่า หมอพราหมณ์นิกรน้อยก็ไปมาทุกภาค ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออก ไปมาหมดทุกภาคละก็เลยมีประยุกต์บ้าง บางช่วงอาจจะเป็นแบบประเพณีภาคกลาง บางช่วงก็เป็นแบบอีสาน เพราะนั้นแล้วก็ต้องชี้แจงลำดับแรกนี้ ก็เป็นการขอขมาบิดามารดาผู้มีพระคุณ ลำดับที่สองก็เป็นการแหล่สอนนาค ลำดับที่สามก็เป็นการแหล่เรียกขวัญนาค ลำดับที่สี่ก็เป็นการกล่อมนาคและเวียนเทียน อันนี้ขั้นตอนของหมอพราหมณ์นิกรน้อยที่ได้ร่ำเรียนมา แบบประยุกต์แบบอีสานบ้าง แบบภาคกลางผสมบ้าง เพราะฉะนั้นผู้รู้ทั้งหลายที่เคยเห็นหมอพราหมณ์มา108 100ท่านพันท่านก็อาจจะไม่เหมือนกัน เพราะนั้นร่ำเรียนมาคนละอาจารย์ เพราะนั้นและเบื้องต้นนี้ เบื้องต้นก็ขอนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสและคณะสงฆ์ ขอมือ10 นิ้วต่างธูปเทียนทองหมอพราหมณ์นิกรน้อยเสียงสวรรค์เดินทางมาจากสวนปฏิบัติธรรมสวนภาวนา หลวงปู่จือพันธมุตโต ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ผางจิตตพุตโต และเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ส่วนหมอพราหมณ์นิกรน้อยเมื่อ 2546 ก็เป็นสามเณรไปขอเป็นลูกศิษย์กับหลวงปู่คูณวัดบ้านไร่ ได้ของดีวิชาก็ไปธุดงค์กลับมาพ่อหลอดแม่นกน้อยอุไรพรก็มา ให้สึกไปอยู่กับเสียงอีสาน4 ปีต่อกันบัดนี้พ่อแม่เสียชีวิตก็กลับมาบวชให้พ่อแม่เป็นภิกษุ3 พรรษา แล้วออกมาก็มาตั้งวงหมอลำแล้วก็เป็นหมอพราหมณ์ทำขวัญมาเท่าทุกมื้อนี้ล่ะเป็นหมอพราหมณ์มาได้13 ปีคุณแม่เด้อมื้อนี้ฟังภาษาอีสานเนาะแม่เนาะ จะต้องเอาใจทาง คนที่ฟังภาษาอีสานบ่ค่อยถนัดก็สิมีภาคกลางบ้างก็ต้องขอ ชี้แจงก่อนลำดับนี้ เจ้าหน้าก็เปิดฝากองเข่าเอาแบบประเพณีอีสานไม่เปิดฝากองเข่าเด้อหนักเด้อ เปิดฝากองเข่าแล้วก็ซ่อนใส่กันจุดเทียนสองเล่ม จุดเทียนสองเล่ม วันนี้เราจะเอาฤกษ์สะดวก วันนี้เราก็จะเอาทิศสะดวก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้วฤกษ์ดียามดีไม่ได้เกี่ยวกับเลข8เลข9แต่เกี่ยวกับความประพฤติกายวาจาใจที่เป็นสุจริตกายวาจาใจขณะใดเวลาใดที่เราทำดีพูดดีคิดดีเวลานั่นแหละคือฤกษ์ดียามดีตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ขณะใดที่เราทำดีพูดดีคิดดี เราจะหันหน้าไปทางทิศใดทิศนั้นแหละเป็นทิศมหามงคล นี่คือพุทธพจน์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้จึงขออนุญาตใช้คำสอนของพระพุทธองค์นี้เป็นหลักใหญ่ ส่วนทางแบบโหราศาสตร์ก็ขอเป็นรอง หันหน้าไปทางทิศใด ถ้าไม่สะดวกตามตำราพราหมณ์ก็ต้องเอาตามพระพุทธเจ้าไว้ก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเข้าสู่พระศาสนาพี่น้องได้มาทำบุญวันนี้ก็เพราะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เจ้านาคจะเข้าสู่พระศาสนาก็คือพุทธศาสนา เราจึงเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลักใหญ่ รองลงไปแล้วแต่ความเหมาะสมเนาะพ่อเนาะ ลำดับต่อไปนี้ ปิดพัดลมตัวนี้ก่อนก็ได้ ให้เฮ็ดน้ำมนต์เสร็จแล้วจะค่อยเปิดพัดลมก็ได้ ตัวที่กำลังทำน้ำมนต์นี่เนาะ แบบนี้ก็คงจะเห็นแก่สมควรแก่เวลา ฤกษ์งามยามดีตามประเพณีอีสานตามประเพณีสากลด้วย วันนี้ไม่สามารถที่จะเจิมนาคได้เพราะมีหลายรูปหลายท่านหลายองค์ ถ้านาคจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าตน แต่อันนี้นาคสมมุติ คือว่าที่ของพระเราก็เลยเรียกเป็นองค์ บางคนว่านาคก็ต้องเรียกเป็นตน แต่นาคจริงๆเขาเรียกเป็นตนนั่นแหละ แต่เราไม่ใช่นาคจริง เราเป็นนาคสมมุติ คือเราก็เรียกว่านาคมีเก้าองค์ แล้วก็สมมุติเอาไว้ พอบวชแล้วก็เป็นเก้ารูป บัดนี้พี่น้องทั้งหลายหันหน้ามาทางปลายยอดบายศรี แต่ก่อนจะทำพิธีหันมาทางบายศรี ขอเชิญทุกท่านประนมหัตถ์นมัสการหันหน้าไปทางพระประธาน คุณพระศรีรัตนตรัยก่อน หากว่ามีการจุดธูปเทียน มีการที่จะให้ท่านประธานในงานจุดธูปจุดเทียน ก็ขอเชิญเจ้าภาพหรือประธานจุดธูปเทียนก่อน ไม่ได้เทียน เอาสักหน่อยเนาะ พอได้ลง YouTube
สวัสดีค่ะนะคะ มาฟังพราหมณ์
ไม่เป็นไร ไม่ต้องขออภัยเด้อ ในใบกำหนดการไม่มีรายชื่อประธาน ในรายชื่อเจ้าภาพขออภัยเด้อ ก็ถือว่าบัดนี้พี่น้องประนมหัตถ์นมัสการ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
สรณคมน์พระรัตนตรัย
ก็จะเริ่มพิธีนะคะ